โรคกบขาแดง สำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงนะครับ โรคกบขาแดงเป็นโรคที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโรคที่สร้างความเสียหายได้มากสุดในการเลี้ยงกบ เพราะว่าเมื่อภายในบ่อกบนะครับ มีการติดเชื้อ เชื้อก็จะแพร่กระจายได้ไวมากนะครับ แล้วก็ทำให้กบตายเป็นจำนวนมากๆนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะป้องกันรักษาได้นะครับโรคกบขาแดงนะครับ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แอโรโมนัส นะครับ เป็นแบคทีเรียชนิดก่อโรคนะครับ ซึ่งพบได้บ่อยในสัตว์น้ำทุกประเภท ซึ่งวิธีการรักษาก็จะแบ่งได้สองระดับนะครับระดับแรกนะครับ คือการใช้สารฆ่าเชื้อภายนอก เช่นกรณีที่เป็นบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ก็จะนิยมใช้เป็นด่างทับทิมในการแช่กบนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นบ่อดินนะครับ ก็มักจะใช้เป็นปูนแร่โดโลไมต์นะครับ หว่านเพื่อยับยั้งเชื้อ ปูนโดโลไมต์นะครับ เราต้องเลือกให้ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อผิดมานะครับ เป็นปูนขาวนี่กบตายยกบ่อนะครับ จึงจะขอเน้นย้ำนะครับ ให้เป็นปูนแร่โดโลไมต์นะครับวิธีการรักษาในระดับที่สองนะครับ คือกบที่มีอาการรุนแรงแล้วนะครับ เราก็จะต้องใช้วิธีการรักษาแบบระบบหมุนเวียนโลหิตนะครับ โดยวิธีการฉีดยา ซึ่งปริมาณที่ฉีดนะครับ ก็จะเป็นปริมาณตามที่ฉลากยาระบุไว้นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์วิธีการเลือกยานะครับ ที่จะใช้ในการรักษากบนะครับ ผมได้เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ